Chloe!
Hello.
Say hi to Daddy. Look at Daddy.
Hello, Daddy. Daddy, say hi to my fan.
She's live streaming. No, get out of there. <laughs>
<laughs> Hello.
She always do this.
สวัสดีลูกโอ้ยตอนนี้เราก็อยู่ที่โรมอิตาลีแล้วเนาะก็มาคุยกันนี่ไงห้องเราก็ไม่ธรรมดาอีกแล้วเห็นไหมล่ะว้าวอยู่ในสุดเลยเห็นไหมเนี่ย
What?
ซานต้าแองนิส นี่ไงว้าว
What?
ดูสิ ว้าว
Yeah, I see it.
ใหญ่มากห้องใหญ่มาก ฮัลโหล คืนละ เกือบ 30,000
Yeah, we're really tired. We have really not slept that much, so
นี่ไงโอ้ beauty
we're gonna go take a big, like, maybe 3 hours.
สวยมากเลยอ่ะนะ beauty
Go show them the bathroom. Show them the shower, I mean.
The screen big.
Go to the shower. The nicest shower ever.
Yeah, wait, calm down, calm down, mommy,
Okay.
calm down.
Okay.
นี่ไงมีกระจกด้วย hello
Okay, from regular form, okay?
คุณครูมาเล่นเลยมีบันไดด้วย บันไดอะไรในบ้าน ดูคุณครูดิ
Bye.
<laughs>
Show the shower.
Yeah, I know, I know.
It's amazing.
<laughs> สวัสดีด้วยนี่คุณครูเอง
In the water. You cannot believe.
ตลก
You cannot believe.
I can't believe it. You like it? ว้าวดูเร็วนี่ shower shower มีบันไดไปด้วยโอ้ยกี่ชั้นแล้วเนี่ยแล้วก็เนี่ยเราก็ปีนได้เลยปีนได้เลยออกจากบ้านได้เลย โอ้ โห จริงๆนะอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเห็นวิวสวยเลยล่ะ เป็นวิวเขาเรียกเป็นวิวน้ำตกเลยเนาะ ชอบไหม <laughs> มีเก้าอี้ให้อาบน้ำนั่งอาบน้ำ สวัสดีด้วยวันนี้ก็ฝากง่ายๆเลยนะก็คือว่า next ตลอด next นะไปต่อไปต่อไปต่อนะอย่าไปคิดเรื่องที่มันผ่านมาแล้วแล้วคิดแต่ความเบิกบานความหลั่นล้าก็พอแล้วโอเคไหมโอ้ ใช่แล้วล่ะ she shock she shock แม้ roommate ของกูก็คือช็อกไม่ไหว <laughs> แต่สำหรับเรามันธรรมดาแล้วนะ เพราะว่าเราก็มาแบบนี้บ่อย ใช่ไหมล่ะ มันก็ไม่ได้ luxury ขนาดนั้นเอาจริงๆแล้วเนี่ยเพราะโรงแรมที่นี่มันไม่ค่อยมีไงช่วงนี้ก็คือเต็มหมดเลย Hello รักทุกคนเลย อวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวย happy
Lloyd,
Mommy love it.
when you're finished, we should take photos by the window.
Ooh.
Because it's amazing.
Yeah, I do.
Yeah.
I do. I do already.
Yeah. Oh, you already did.
I do.
No, but me and you will go by the window and
Oh, okay.
no, not now. Later, we'll do photo shoot by the window.
Why? <laughs>
Yeah?
Cool.
Oh, I can't wait.
<laughs>
Oh.
Why not now? We can do now.
Why? No, because you're doing that.
Yeah.
When you are done.
<laughs> มีเก้าอี้ให้แต่งตัวห้องแต่งตัว แต่ตอนนี้คุณครูง่วงสุดๆเลยเพราะว่าเราออกจากเรือแล้วเนาะเสร็จเรือแล้วเรียบร้อย
Mm.
<laughs> มีความสุขมากเลยขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยมั่งมี happy มั่งคั่งเหลือเฟือเบิกบานหลั่นล้ามีแต่ผู้คนงดงามกัลยาณมิตรที่งดงามนะทุกนะ ที่สำคัญก็คือเห็นไหมใช้คำนี้ตลอดเลย next เนาะไปเรื่องใหม่เลยเรื่องใหม่เรื่องใหม่ enjoy เรื่องใหม่ enjoy เรื่องหลั่นล้าแล้วก็ go with the flow ไง อยู่ใน high vibration ไง แล้วก็เมื่อกี้คิดได้อย่างหนึ่งคือ roommate คุณครูเนี่ยก็คืออะไรนะก่อนหน้านี้ก็คือมาพักโรมแล้ว ทีนี้เขาได้มาพักกับครูไง แล้วก็ไว้เปลี่ยนหมดเลยเหมือนกับไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าเกิดใหม่นะ เวลาคนเกิดใหม่เนี่ยก็คือ เห็นอะไรก็สวยไปหมดเลยแล้วก็เหมือนไม่ใช่เมืองที่เคยเดินแล้วอะนึกออกปะล่ะเป็นอย่างนั้นเห็นไหมล่ะเพราะว่าตัวเขาเปลี่ยนเนาะไม่ใช่คนอื่นเปลี่ยนเลยตัวเขาเปลี่ยนเห็นปะล่ะควินไปแล้วนะ เห็นไหมห้องใหญ่ป่ะ <laughs> We have ladder ดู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  Cool อาบน้ำอาบน้ำ Mommy, I can go out. <laughs> We can fly.
Yeah, we will.
We can fly out.
I cannot wait.
<laughs> You chalk, you chalk.
I'm a little bit shocked.
Mommy, not a little bit, too much chalk.
I'm a little bit shocked.
You too much chalk.
<laughs> I love it.
Cool. Oh. ควินบุระนะทีวีก็ใหญ่นะ ปกติโอ้ยที่ต่างประเทศนะ Normally in other country the room is so small, you know.
I know, especially in Italy. I know.
Yeah.
That's why I was shocked. That's why I was a little bit shocked.
You chalk.
Yeah.
<laughs> ที่ต่างประเทศส่วนใหญ่ห้องกระจิตเดียวลูกรูหนูรูหนูนี่ห้องใหญ่เนี่ยโอ้ย ไม่ได้ 3-4 หมื่นนั่น อ้าวรักทุกคนเลยตอนนี้คุณครูอยู่ที่โรมแล้วสวยมากเลยข้างนอกนะเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูใหม่เนาะตอนนี้ครูขอ ไปนอนก่อนนะลูกสลีปก่อนนะทุกคน ง่วงไม่ไหวง่วงไม่ไหว รักทุกคนเลยขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวย happy มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือเบิกบานหลั่นล้านนะทุกนะ บ๊ายบาย I love you บ๊ายบาย
Oh my God, I love the photos we took today.
Yeah.
Oh my God, they came out so good. I'm looking at them now. I'm like, we are angels.